โอ้เพื่อนเอ๋ยสิ่งนี้คือชัยชนะ และนี่คือเกียรติภูมิของเรา โอ้เพื่อนเอ๋ยจงฉลองให้ชัยชนะ เพื่อสังเวียนต่อไป คำว่าเรานั้นจะต้องตายจากไป เธอไม่ควรเอ่ยแม้ว่าเธออยู่เพียงผู้เดียวก็จงสู้ต่อ โชชั่วต้องกำจัดมันเพราะมันคือยักษ์ชั่วร้ายต้องใส่มันเพื่อศักดิ์ศรีใช้สองมือกุมมันกูร้องให้ก้องดังไปวันนี้ชัยปีกแห่งเสรีจงนำมันไป ศัตรูที่แสนโหดคนเดียวที่ฉันมีให้ความตั้งใจที่อกข้างซ้ายยังมีจะฟันดาบนี้สลายวังวนที่บากลัง
ขณะที่ส่งมา
คือยักษ์ชั่วไร
โตเตอร์
บน ฟ้าครามนี้ด้วยปีกแห่งเสรี
เราต้นไม้จะ
ก็สวัสดีครับมาพบกับรายการ New Game ในเกม Minecraft ครับ อี พี ที่ตะลุยเซิร์ฟนะครับก็ตะลุยเซิร์ฟ อี พี ที่สองครับไม่ใช่ใน Minecraft พวกเอาชีวิตรอด อี พี ที่สองไม่ใช่ไงครับก็เป็นการตะลุยเซิร์ฟนะครับก็ปะจากต่อจากคลิปที่แล้วที่ไป
ไปเถอะ
เล่น เอพี ดีมานะครับก็
ต้องพราม เดี๋ยวเดี๋ยว
เลิกบ่นเถอะกู
เอาดาบขึ้นมา
ปะเฮ้อะปะ let's go น้ำครับน้ำผมไม่รู้ครับ
ไปไปไป เดี๋ยวพี่ไปเอาต้นไม้แป๊บ
ก็จากที่ผมบอกไว้คลิปที่แล้ว
เออ รับมานี่ดิ
คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจะอัดต่อเนื่องก็ อัดคลิปนั้นเสร็จยังไม่ได้ลงก็อัดต่อเพราะ
อันอันนี้นะครับอันอันที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับมันคือของฟรีสำหรับ
จะได้ลงทีเดียว
วี ไอ พี ซึ่งเราไม่ใช่ วี ไอ พี เราเลยเอาไม่ได้ ก็ยันไป
ไปเถอะ
เดี๋ยวไป free zone ก่อนตามมา
ใครใครเอ้ยคุณอยู่ไหนอ่ะอ๋อเอ้ยพี่อยู่ไหนต้องบอกพี่ครับเพราะผมเขา
อยู่ตรงนั้น เนี่ยอยู่ตรงนั้นพูดนะโอเค โอ้โอ้โอ้เมาส์หลุดครับ โอเคใส่ละ
ก็อันนั้นก็ก็คลิปที่บอกว่า
เนี่ย free zone ก่อนพี่เอาต้นไม้ก่อนพี่มีกระดูกอยู่
ก็คลิปที่แล้วบอกว่าอันนั้นผมผมจะไปผมเอ้ยจะ
อุ้ยโคโค
โอ้โห
อย่างไว
คนที่ไป เดี๋ยวผมจะอันนั้นนะครับผมก็จะ
หายด้วย
พาชมเมืองนี่ไง
เฮ้ยข้าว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 
นี่ไงเขาแจกเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยคนแจก เขาจะมีคนแจกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมเขาก็มาแจกกันนะครับ อาจจะเป็นพวก วี พี คนรวยๆมาแจกครับ
หรือไม่ก็แอดมิน
แอดมิน อ่ะ
แอดทำไมอยู่นิ่งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวปัดยิงด้วยธนู enchant
วันนี้ผมรวยครับผมรวย วันนี้ผมจะให้คุกกี้ทุกคนหนึ่งชิ้นนะครับ คุกกี้ทุกคนหนึ่งชิ้นรับไปเลยครับ คุกกี้หนึ่งชิ้นครับ
ต้นไม้อยู่ไหนเว้ยอ๋อนี่ไงต้นไม้
แมงเลนพี่เลนก็จะแจกของก็มาแจกตรงนี้ได้ทุกคนนะครับ ก็
มันเป็นที่เดียวที่ทิ้งของได้
ครับ ก็เป็นที่เดียวที่ขึ้นขึ้นมาทิ้งของแจกของได้บางคนก็ไม่ใช่แอดมินมาให้ของคนนะครับ ไอตอนนั้นน่าจะไม่ใช่แอดมินนะครับ อาจจะเป็นคนธรรมดา
โอเคพี่ไปแล้วพี่จะมาต้นต้นไม้อ่อนมาแล้วตามรัดอยู่
พี่พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ free zone อะอาบ้า
ใครเชื่อว่ามันชื่อ เอ พี บี
เออช่างมันเถอะเรียกอาบ้าไปก็ได้รัดอะ
เอ้ยอย่าพูดชื่อดิ
ทำไมเล่าแล้วก็รัดชื่อรัดไม่จริงไงล่ะตามมา
เออได้เรียกพี่นัทก็ได้วะเปิดเปิดเปิดเผยชื่อเลย จะได้จบจบ
นี่ตามมาทางนี้เออเออกระตุกแบบโอเคเดี๋ยวละ
มา จอยจ้าจอย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนหินแตก
ไปเถอะ
เออ กระตุกยิงจริง
เฮ้ยเรือสวรรค์วิมานเฮ้ยพระเจ้าแผ่นดินมาไปดูพระเจ้า
อะไรน่ะรัดรัดอยู่ไหนมันกระตุก
เรือเรือเตี้ยแล้วโคตรเล็กเลยพระเจ้าแผ่นดิน เรือพระเจ้าแผ่นดินน่ะเรือพระที่นั่งอ่ะไปหันหันหลังไปดูดิ
ไหนอะ
โคตรเล็กเลยเรือพระที่นั่ง
อ่าโอเคไป
ไป
ทางนี้ เออเอ้ยหัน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 
ไป พิมพ์ไทยได้นะครับก็ต้องโหลดในเว็บที่ผมสอนโหลด
ไป
Minecraft นะครับเว็บนั้นแหละมันจะมีตัวเลือกให้พิมพ์ไทยกับไม่พิมพ์ไทยคุณก็โหลดตัวพิมพ์ไทยไปเถอะครับ
เอ้ยกดชิปอีกนี่กดเดินทางซ้ายกดชิปอีก
ฮะกดอะไรนะ
เมื่อกี้จะกดเดินทางซ้ายต้องกดชิปโอเคตามมา
คุณอยู่ไหนพี่อยู่เอาเรียกคุณอีกพี่อยู่ไหน
หลังน้ำพุตรงสะพาน
โอเค <coughs> เซิร์ฟนี้ใหญ่ครับก็จะพา
โอเคเห็นยัง
ว่าที่คลิปบอกที่คลิป
ข้างนอกข้างนอกเละนะ
คลิป
จะบนนะ
คลิปแรกที่ผมบอกว่านะครับ
จะไปสร้างบ้านทางซ้ายหรือทางขวา
ทาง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 ขวาดีกว่า
ทางทางขวาเละนะ
ทางซ้ายดีกว่า
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวผมตามเท้าไปครับเดี๋ยวผมไปดูทางขวาก่อน
พี่ลองไปด้วย อ้าว
มันเล็กจริงๆว่ะเฮ้ย
เออจริงปะล่ะ
คนคนสร้างมันก็คนคนคนที่เล่นแล้วสร้างครับควายกันครับสร้างบ้านยังเละเลย
คนไม่มีหิน protect ยิ่งเละกว่าตอนนั้น
อินโพเทคคือยังไงครับ
ก็หินเป็นหินที่ใช้บอกอาณาเขตของบ้านคุณอื่นจะเปิดกล่องเราไม่ได้ทุบบ้านเราไม่ได้
อ๋ออันนี้คือวัดจักรวิมานแสวงหาจักรีของประเทศไทยครับ
โอเคเราเรา
โอ๊ยกระตุกครับขออภัยกระตุกกระตุก
ไปที่ โอ้โอ้
กระตุกเอ้า
อ่ะอ่ะกระตุกโอเคพอได้ละ
โอเคเมื่อกี้หลุดเซิร์ฟแบบ ที่หลุดไปนะครับก็หลุดแป๊บเดียวก็เข้ามาได้แล้วครับก็ต้องขอตัดคลิป
ข้างนอกนี่ ดูดิเละมาก
อืมเละครับ
เราต้องไปตัดไม้ก่อนเลยอย่างแรก โดดเออแบะ กินอาหารก่อน
อ๋อพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ลงมาด้านล่างแล้ว
อือ
กินอาหารก่อน
ก็
กินหมูดิบนี่แหละ เก้าแปด
ปรึกษากันสมมติถ้าคลิปน่ะ คลิปไอ้ที่อัดมาเมื่อตะกี้มันใช้ไม่ได้ก็ต้องอัดใหม่กันไป
อืม
ก็ต้องอัดใหม่
แล้วเราก็จะ
ก็อัด
ก็ไม่เป็นไร
ต้องอัดตอนที่มีบ้าน ถ้าสมมติทำไม่ได้นะครับถ้าสมมติ
อืม ตอนตอนนี้
ไอ้ตอนที่ตัดเมื่อตะกี้ทำถ้าเป็นเป็นเหมือนเดิมก็อาจจะ คลิปนี้อาจจะลงถ้าเป็นเหมือนไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ลง อาจจะลงอันนี้ก็ได้ครับ
อืม เราไม่ต้องบอกหรอก จริงเราจะทำอย่างนั้นจริงๆโอเคตามมา เราต้องไปหา ต้นไม้ที่ตัดได้ก่อน
บางทีก็อาจจะลงอาจบางทีก็อาจจะไม่ลงบางทีก็อาจจะลงคลิปนี้แต่ผมไม่เอาอ่ะไม่ลงดีกว่า
ลองตัดต้นนี้ดู
มันไม่สมบูรณ์
ต้นนี้ตัดไม่ได้อยู่ในเอเรียตามพี่มาดิ
อันจะอันทะอันทะบุรีจริงๆหลังนี้
อันนี้บะของคนอื่นเขาขายอะไรอะ ขายอะไรอะ
เอ้ยพี่แป๊บหนึ่งนะ
มองไม่เห็น อันนี้ไข่โคห้าบาทหนึ่งอันห้าบาทโอเค
หนึ่งอันถ้าบะ
อยากได้อยู่พอดี
พี่นัด
อยากได้ ฮะ
เออพี่พี่เรียกพี่ดีกว่า
พี่น่าดีแล้ว
เออพี่นัดดีกว่าแบบเปิดเผยชื่อไปเลยช่างแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อโคอันนึง
เดี๋ยวเขาเขารู้
กำลังอยากได้เลย
คนคนที่ดูเขารู้แต่เขาไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหนกัน
ก็อยู่บ้าน
เอออยู่บ้านนี่
แต่คนละหลังโอเคเดี๋ยวพี่ซื้อ
หลัง อัดโอ้จะอ่ะทุบบล็อกได้แล้ว ดูดู
ฮะ
ทุบบล็อกทุบบล็อกได้แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยทุบบล็อกได้
บอกได้แล้ว แล้วที่ไหนอะพี่กำลังซื้อโคเนี่ย
ก็อยู่หลังพี่นัทเนี่ย
เอ้า ตรงนี้ทุบบล็อกได้แล้วไง
เออ
เดี๋ยวไปตัดไม้กัน
เนี่ยดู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 เนี่ยเห็นไหมบล็อกแตกเนี่ย
โอเค
เนี่ยดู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 
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซื้อโคสักสองอัน
เนี่ยเนี่ย จะไอหอกแม่งตรงนี้ทุบไม่ได้ครับแต่ตรงนี้ทุบได้
ก่อน มีตังมีตังซื้อโคมีตังต้องซื้อโค สิบอันเลย
วันนี้เรา
สิบ
วันนี้คงต้องสร้างบ้านใต้ดินกันก่อนครับ
โอเคไป ตอนนี้มืดแล้ว
ก็สร้าง
ป้องกันตัวไว้ให้ดี แต่พี่ไปตัดไม้พี่สนนะ
คลิปทุกคลิปผมจะเขียนว่าตะลุยเซิร์ฟนะตะลุยครับไม่ได้โปรโมท ตะลุยนะตะลุย
พี่ไปตัดไม้แล้ว
เออ
ให้รัดผ้าเป็นคนเดียว
ชื่อชื่อเซิร์ฟชื่ออะไรครับพี่นัท
เอ้ยอยู่ใน area
ชื่อเซิร์ฟชื่ออะไรพี่นัท
รัดตรงไหนนะที่รัดทำการทุบบล็อกได้
ไอไอตรง ไอตรงบ้านหลังเนี้ย
โอเค
สวนวิมานชั้นเจ็ดเนี่ย
อ่าเดี๋ยวพี่
เฮ้ยสวนวิมานชั้นเจ็ดทุบบล็อกได้ปะวะ
เดี๋ยวพี่
โอ้ยทุบได้ตรงตรงเนี้ย
กระโดด
ตรงที่ใต้บ้านอะ
เข้ามา
<coughs> ทุบบล็อกได้เจ้าหินก็มาก็เจ้าหินก็มาเอาตรงนี้
เฮ้ยข้าง ข้างล่างมี spider ตัวหนึ่งแต่ตอนนี้พี่ต้องปลูกก่อนปลูกต้นไม้ก่อน
โดหินเขาดีกว่า บางทีก็ไม่ต้องโดหินใต้บ้านเขาขุดได้ ใครจอยอ่ะไอ้ใครออก
เดี๋ยวนะ
แล้วผมอาจจะมีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งมาแคสด้วยก็ได้ครับ
อาจนะ
สุดสุดไม่พิเศษ
เฮ้ย area ที่บอกทุบได้
ไอ้ตรงเนี้ย
เออได้แล้ว
เนี่ยพี่นายอยู่ไหน
ตอนนี้
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงรูเนี้ยขุดได้
โอเค พี่จะเอาผงกระดูกมาสัก
จอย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 ฮะ
อัน เดี๋ยวพี่ตัดไม้ก่อน รอแป๊บ
เฮ้ยตกตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
ปั๊มปั๊มปั๊มโอ้
ตกมาที่ไหนก็ไม่รู้ตกบอกขึ้นไปก่อนตอนนี้กู spider มาก ตอนนี้อาหารผมจะไม่เหลือแล้วอะ เฮ้ยเสือกวาง
อยู่เอาปะล่ะ
เสือกวางไม่ได้
พี่มีอาหารอยู่แล้วเอาปะล่ะ
รอบนี้ของตกเปล่าวะ
ไม่ตก พี่ลองตายดูแล้ว เอ้ยทำไม echo
เอ็กโค
area area มึงสิ
area ดิกูขึ้นไม่ได้เนี่ย area เนี่ย โอ้ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงมืดครับ มันจะฆ่าตัวตายดีไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
ตกมาจากที่ไหน
โอ้ยกระตุก
อ๋อตกมาจากตรงนี้ นี่อ๋อตกมาจากตรงนี้
เอ้ย
ตรงนี้วางดินได้
กระเหล็ก
แหลกว่ะ
กระเหล็ก กระเหล็ก
คอมที่ใหม่ๆเซิร์ฟนี่อาจจะ lag อาจจะไม่ lag ครับคอมที่เก่าๆเซิร์ฟนี่อาจจะ lag
โอเค พี่กำลังจะลงไปแล้วนะกำลังตัดไม้แล้ว ตัดไม้เย้ตัดได้เบลไม้ชิ้นแรกไม้ชิ้นที่สองไม้ชิ้นที่สามแล้วก็ไม้ชิ้นที่สี่
เราจะสร้างบ้านอยู่ตรงไหนกันดีอ่ะ
ไม่รู้อะตอนนี้พี่ต้องตัดไม้ก่อน
เฮ้ยดูบ้านคนนี้เขาดีกว่าว่ะ
แล้วบ้านใครอะ
บ้านใครไม่รู้โดเลย
เอา protect นะ
เขา protect
ถ้าบ้าน
อุจเจาะ
โอเค
เขา protect แค่กล่อง
ตามตามพี่มาดีกว่า เพราะไม่งั้นเราอยู่ใกล้ๆจุด warp มีคนอาจจะมีคนมาเกรียนได้
เปลี่ยนไง
แล้วอยู่ไหน แล้วอยู่ไหนแล้วน่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน อยู่บ้านกัปตันภัยไปไปไป
เรา เพราะเราก็ไม่ได้ protect ด้วย
เอ๊ะ ไอ้ไม้
เออรัด
กระตุกกระตุก จุดไหนเหรอ
พี่อยู่ตรงที่พี่ตัดไม้อยู่
อืมไม่มี
เนี่ยพี่อยู่ข้างบน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทำอะไรอยู่
ครับ ตอนนี้พี่กำลังจะนำรัดไปที่ที่อยู่ห่างจากตรงนี้ก่อน
เฮ้ยตรงนี้ระวังให้ดีครับคนแหลกอาจจะตกก็ได้เพราะมันเป็นรูโจจ้ารู คุณอยู่ไหนพี่นัทอยู่ไหนอะ
ข้างบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
ไปนำทาง
ตรงนี้เห็นอะไรเหลืองๆนั่นเปล่า
นะครับ
นั่นคือที่พี่ขุดไว้ น่ะ
อ๋อที่มีไฟ
ที่มันเรืองแสงอะ
ขุดไว้ตอนไหนเหรอ
ทางทางเข้าที่มันเรืองแสงเรืองแสงตามพี่มาดิ อุ้ยเจ็บ
ขุดไว้ตอนไหนเหรอ
ตอนตอนที่รัฐยังไม่มา
เซิร์ฟนี้ lag จริงๆครับ lag จริงๆขอบอก lag มาก เอ้า แล้วพี่แล้วพี่นัดขึ้นไปเอ้าเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวจะตายแล้ว
เอาเอาอาหารไปเอาอาหารไป อ่ะไม่ต้องละ
ได้ขีดเดียวเอามา
เอามาเอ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 าเนื้อไปเลยไป
เฮ้ย
นู่นข้างหลัง เออกินเลยกินให้ไว
เดี๋ยวไม่ได้อะ
เอาล่ะ ไป
เฮ้ยไม่ได้เนื้อตายแล้วเฮ้ยซอมบี้ ฝักโลด้าเลย
ซอมบี้อยู่ไหนเออกระตุก
อืม ถ้าผมเล่นเล่นเล่นคนที่
ได้ตังค์เปล่าได้ตังค์เปล่าเราจะ
ได้ ได้ได้ เอ บี ได้เจ็ดจุดห้าเจ็ด เอ บี ครับ นี่ดูดูตรงไอ้สีเขียวเมื่อกี้ครับกดแท็บให้ดูกดทีให้ดูเลยไอ้สีเขียวนะครับมันจะมีบอกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้ตรงเนี้ย
โอเค ตามพี่มาดิ
นั่นแหละสีเขียวมันจะมีบอกครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นรูพี่ดิ
Enter ตรงไหนครับตรงไหน
เนี่ยรูที่พี่นำไปเนี่ยกำลังต่อทางขึ้นไปเนี่ย
ก็มันจะแบบนี้อาจจะมืดมืดหน่อยนะครับ
แล้วตรงนี้ก็มีคนอะไรที่คุณใครทักสักคนทำซึ่งพี่อยากจะโดมาก โดบันไดนะ พี่โดบันไดได้ไหมโอ้ยของใครวะเนี่ย
โอ้ย
พี่โดบันไดแล้ว
ตายเลยครับ ตายครับ ตกตายครับคนดูเห็นแล้วครับ แต่ต้องตาม
ที พี เอ มาดิ
ฮะ ที พี เอ
ที พี เอ
ชื่อใคร
ชื่อพี่แล้วก็ชื่อรัฐ
ที พี เอ ใช่ปะ
อืม
เว้นวรรคว่าไม่เว้นนี่ ที พีเอ
หรือหรือชื่อรัฐมาชื่อพี่วะ
ชื่อฉัน ฮะ อะไรก่อนวะ
เออ เอ้ยกัด
เฮ้ย
ปีนบล็อกเฉย
ที ที พี เอ ชื่อฉันและชื่อพี่นัทดีกว่าถ้าผิดก็เดินไปด้วยกันเลยไม่อยากไปคนเดียว เอ้ยชื่อพี่นัทชื่อฉันดีกว่า
อืม
G M A E
ชื่อรัฐชื่อพี่ดีกว่า
ฮะ
ชื่อรัฐชื่อพี่ดีกว่า
อืมก็ A P B N E W G A M เอ้ย A M E Enter
ไม่มีใครขอมาเลย เอ ที พี เอ นะต้องเขียนว่า ทีพีเอนะ
อืมก็ที พี เอ ไงถามคนดูได้เลยคนดูเขาก็เห็น ที พี เอ
แต่พี่
ชื่อ
ไม่อยากกิน
G New Game G T T T P A A B A P B New Game ก็ถูกนี่มา
ไม่เห็นมีใครขอมาเลย ไม่มีนะ
เดินไปก็ได้ฟะ
เออ พี่เผาก่อน พี่เผาก่อน
วิ่งดีกว่าครับ คลิปนี้อาจจะ
พี่เผา
ที่ผมบอกไป part แรกผมจะไม่ให้เกินสิบห้าสิบห้านาทีครับ ผมก็ไม่คิดโอ้จะผิดทาง
แกกแกกอยู่ตรงนั้น แกก
แกกอยู่ตรงนี้ ใครใครรู้จักคาล็อกเกอร์ครับ ยกมือขึ้น เซิร์ฟที่ชื่อนี้ผมจะชื่อ เอ พี บี ครับไปเล่นกันได้ครับ หนึ่งจุดหก นะ
เออ รัด
อะไรหรอพี่นัท
แล้วใส่ ไอ พี เซิร์ฟไปด้วยก็ดีนะ จะได้เป็นที่พิธีรีตองไง ไอ พี เซิร์ฟใส่
ไอ พี เซิร์ฟก็แจกนี่ แจก ไอ พี เซิร์ฟ ก็สองสองเจ็ด
เออเนาะ ใส่ไว้ใต้ description อ่ะ
อืมก็พูดด้วย part แรก แล้วแล้วผมจะมาพูด part สองทำไมเนี่ย
โอ้ โอ้ กระตุก
โอ้ขี้เกียจขึ้นมากเลย
รัด
เอ้ย creeper creeper ว่าตะกี้ใครเห็นปะครับ
ยังดีไม่กระตุกแต่
creeper
ไม่เห็น
เนี่ย ถ้าสมมติผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟนะ ผมจะไม่เล่นเด็ดขาดอันเนี้ย เพราะผมไม่อยากสู้กับมอน ไม่โคตรไม่อยากสู้เลย
พูดง่ายๆกากนั่นเอง
โคตรไม่อยากสู้กับมอนเลย เดี๋ยวมอนมันเจียนคอ
ที่เตรียมบ้านไว้ที่สอนเตรียมบ้านไว้
มันดำมากอ่ะ
รถกับ
คนเล่น คนเล่นมองไม่เห็นนะ หน้าจออินดี้เกิน
ไปแป๊บ ไป
ตอนนี้ก็กำลังจะไปถึงนะ ถอดดูคิงถอดดูคิง โอ้ที่ตูด โอ้มังกือ
แปด
อ้าว เฮ้ย แปดอะไร แปดอะไร
ฮะพี่พี่เลื่อนไม่ได้พี่เลยกดแปด
เลื่อนอะไร อ๋อ เลื่อนเมาส์
เออเลื่อนเออเลื่อนของอ่ะ
เมาส์กลาง เอาอีกแล้ว ตกไอ้ตรงนี้อีกแล้ว เฮ้ย ได้เนื้อมาเว้ย เฮ้ย
ใครมันทำจังซี่
ยังไงอะ
ดันนี่กันนะ โอ้ยบ้านตูดันเพียบเลย
โอ้โห
ไม่ใช่บ้านหรอกที่พักชั่วคราวมากกว่า
และ แล้วทำไมนาเยอะจังเลยล่ะ
ที่แรกจะทำแล้วตอนนั้นตาย แล้วก็พอล็อกอินใหม่ล็อกอินไม่ได้สมัครใหม่เลย อืมแล้วข้าวสาลีปลูก ตัด เอาไปช่วยปลูกไป
เฮ้ย โอ้โห สองบล็อกเอง โอ้ยฮัลโหล
เอ้ยทำไมทำไม
อะไรนะ อะไรนะ
เอ้ยทำไมมันไม่ติด
ไป
มันเด้งออก มันเด้งออก มันกะตุก จอยหิน เอ้ยจอย
เงียบก่อนพี่นัทเงียบก่อน
จอย อะไร
แป๊บนึงครับ ฮัลโหล
เออทำไม
ฮัลโหลครับ
เออทำไม
ฮัลโหลครับ
ลงดันกันเปล่า
พี่นัท
ฮะ
พี่นัท ได้ยินปะ
อะไร
โอเคครับเมื่อกี้ก็
เย็น
พอดีว่าลืม อันนั้นนะครับก็หูฟัง หูฟังครับหูฟังใส่หูฟังใส่
แล้วมาลงดันแป๊บ
ใส่ ใส่หูฟังมันมันเสียบไม่สนิทกับเครื่องเลยเสียงดังแล้วก็มีคนมามีคนมาว่าทำไมเสียงดังจังเลยผมแก้
แป๊บหนึ่ง
ก็แบบนึงครับ ก็ตอนรีเซิร์ฟนี่ก็กี่นาทีแล้วอ่ะก็ ต้องจบคลิปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว
ลงดันกัน แล้วหลังไม่เนี่ยลงดันกัน
เดี๋ยว part หน้า ก็จะอัดหลายๆคลิปเลยเดี๋ยวค่อยไปตัด part เดียวแล้วก็ไปทำครั้งเดียว
รัดหลังไม่เนี่ยลงดันกัน
เราอัด
เฮ้ยพี่ได้ย่ามาจากไหนนะ
อัด อัดเถอะอัดลงดันเลย
ไม่ดี
ไม่ดีไง
มั้ง อย่างงู้นเดี๋ยวพี่พี่ได้ย่ามาจากไหนนะ
ก็คงต้องขอต่อตัดคลิปจบคลิปไปเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับกูเดย์กูเดย์